สวัสดีครับก็เราขอบคุณพระเจ้าเพื่อโอกาสที่จะ กลับมาแล้วก็จะสอนอีกที่หนึ่งนะในอาทิตย์นี้ ยังปิดอยู่ก็เราขอโทษนั้นแต่ว่าก็เพื่อแผนกหูหนวก เรายังนมัสการออนไลน์เพื่อแผนกหูดีเรากำลังนมัสการออนไลน์ด้วย แต่ว่าทุกแผนกนะไม่ว่าก็เป็นเป็นของเด็กหรือเป็นของผู้ใหญ่หูดี หรือเป็นหูหนวกก็เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะเรากำลัง เรากำลังนมัสการออนไลน์ในช่วงนี้ so ช่วยอธิษฐานเราเราหวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะเปิดอีกสองสามอาทิตย์ แต่ในช่วงนี้ก็โควิดก็เป็นทั่วประเทศไทย so เราต้องระวัง ในช่วงนี้นะเรากำลังศึกษาในพระคัมภีร์นะแล้วก็เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับกาลาเทียหนังสือกาลาเทียที่ที่แล้วเรากำลังศึกษาอยู่ของกาลาเทียบทที่หนึ่ง ในที่นี้เราอยู่ที่กาลาเทียบทที่สอง เมื่อเมื่อเรากำลังดูอยู่นะคุณเคยสังเกตไหม เป็นสิ่งที่ง่ายที่จะตามชุมชนเลย หมายความว่าที่จะตามคนอื่น เพราะว่ามีปัญหาอยู่คือว่าไม่มีใครไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่แปลกหน่อยเป็นคนที่ ไม่เหมือนทุกคนเลย หลายครั้งนั้นก็เราเป็นห่วงเราเป็นห่วงว่ามีคนที่คิดอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเราคิดอะไรเกี่ยวกับเราเอง บางครั้งเราเป็นห่วงความคิดของมนุษย์มากกว่าเราคิดถึงพระเจ้าอยู่ แต่คุณเคยถามอะไรไหมที่ คุณรู้ผิด แต่ว่าทุกคนก็กำลังเห็นด้วยกับคุณ แต่ว่าในใจของคุณคุณกำลังรู้สึกผิดอยู่ ในหนังสือกาลาเทียนั้นก็เราเข้าใจว่า เปาโลนะเขาเป็นผู้ที่เขียนหนังสือกาลาเทียแล้วก็ที่แรกเปาโลนะเขากำลัง พูดถึงว่าเขาเป็นอัครสาวกของพระเจ้าอยู่ แม้ว่าเขาเป็นคนที่มาหลังอยู่เขาไม่ได้มากับพวกสิบสองคนที่แรกเขากำลังตามมาอยู่ ในขณะที่เรากำลังศึกษาอยู่เราเข้าใจที่ที่แล้ว ก็อัครสาวกเปโตร พระเจ้าทรงเรียกเขาที่จะออกไปนะแล้วก็ประกาศกับชนชาติอิสราเอล และ อัครสาวก เปาโลนะที่เขาจะทำกับคนที่เป็นคนต่างชาติ ในขณะนี้ก็เราเราเข้าใจว่า ก็เปาโลกับเปโตรเขาเจอกันอยู่ เปโตรก็เปาโลเขากลับมาอยู่นั้นแล้วก็เขากำลังคุยกับเปโตรว่าวิธีพระเจ้าทรงเรียกเขาอยู่ และเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเปาโล แต่เปาโลเขาจะทำงานกับคนต่างชาติอยู่ มีปัญหาในสมัยนั้นเลย ชาวยิวกับชาวต่างประเทศก็มีปัญหาอยู่ เขาไม่ได้เห็นด้วยกันอยู่ก็มีความเครียดระหว่างสองประเทศเลยเราสองกลุ่ม เราเข้าใจว่าพระเจ้าสร้างอยู่ที่แรกเลยก็พระเจ้าทรงสร้างโดยโมเสสโดยโยชูวา ที่จะไม่ให้เขามีส่วนร่วมกับคนต่างประเทศทำไมเพราะว่าเขากลัวว่า ถ้าประเทศอิสราเอล ไม่ได้ ถ้าประเทศอิสราเอล มีส่วนร่วมกับประเทศอื่นๆเขาจะตามองค์อื่น เขาจะไม่ตามพระเจ้า ที่ในต่างประเทศเขานมัสการองค์หนึ่งเขาเชื่อว่าบาลาม บาลามไม่ใช่เป็นของพระเจ้าอยู่ และพระเจ้าทรงห้าม เราที่จะนมัสการองค์อื่นเพราะฉะนั้นก็พระเจ้าทรงตรัสกับ ประเทศอิสราเอลห้ามมีส่วนร่วมกับประเทศอื่นๆแต่ว่าในสมัยของเปาโล พระเจ้าก็ให้เขาเปิดเพื่อคนต่างชาติ พระเจ้าให้มีโอกาส ที่จะให้คนที่ไม่ได้เป็นชาวยิว ที่จะนมัสการพระเจ้าอยู่ด้วยกัน แต่ปัญหาคือว่า ชาวยิวเขามีอคติ ชาวยิวนั้นก็เขาไม่อยากจะมีส่วนร่วมกับ คนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็เขาเขาประเพณีของเขาเขามีส่วนร่วมกับคนต่างประเทศไม่ได้เลยอย่างเช่นเขาเข้าในบ้านกับคนต่างประเทศไม่ได้เลย เขากินข้าวกับคนต่างประเทศไม่ได้เลย ก็ เขาไม่ควรจะแต่งงานกับคนที่ต่างประเทศอยู่ มีหลายสิ่งหลายอย่างก็ที่เขาทำเป็นประเพณีของเขา เป็นประเพณีของชาวยิว แต่ว่าในสมัยของเปาโล จำได้ไหม ชื่อของเขาที่แรกก็เป็นซาโล แต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนจากซาโลก็เป็นเปาโล พระเจ้าทรงให้เปาโล ออกไปประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ กับคนที่ ต่างประเทศ ไม่ใช่แค่เป็นชาวยิวเลย ในช่วงเวลานั้น พระเจ้าทรงให้มีนิมิตกับอัครสาวกเปโตรด้วย วันหนึ่งก็เปโตรนั้นเขากำลังหลับอยู่ก็เป็นประมาณเที่ยงเขากำลังเตรียมตัวที่จะกินข้าวอยู่ แล้วก็ มีมีผ้าลงมาอยู่แล้วก็ในผ้านั้นก็มีสัตว์หลายชนิดเลยแต่ว่าก็เป็นสัตว์ที่เขา เขาห้ามกินตามประเพณีของชาวยิว เมื่อเขาเห็นสัตว์นี้ก็ มีพระเจ้าก็ทักกับเขาว่าก็กินอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เคยกิน แต่พระเจ้าอธิบายกับเขาว่าสิ่งที่เราบอกว่าสะอาดก็สะอาด อืมเปาโลเขางงเขาไม่เข้าใจ แต่อีกไม่นานก็มีคนเป็นชาวโรมเข้ามาแล้วก็เขาเข้ามาจากประเทศ อิตาลีแต่เขาทำงานเพื่อ กองทัพทหารโรม เขาอยากจะรู้พระเจ้า โอ้เปาโลเขาเข้าใจอาเปโตรเขาเข้าใจแล้ว ว่าพระเจ้าทรงให้คนต่างประเทศรู้จักพระเจ้าด้วย ว่าในช่วงเวลานี้นะก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันนะก็ที่เปาโลกับเปโตรเขาเห็นด้วยกันแต่ว่าเปโตรเขาเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเปโตรนั้นที่จะไปทำงานกับชาวยิวเขาเป็นหัวหน้าของอัครสาวกสิบสองคน แต่ว่าเขาเข้าใจด้วยว่า เปาโลนะก็พระเจ้าทรงเรียกเปาโลที่จะไปทำงานกับคนต่างชาติ เมื่อ สามปีผ่านไปแล้ว ก็เปโตรเขาเปาโลเขาลงไป จากดามัสกัส อยู่ที่อาระเบียนะแล้วก็เขาลงไปที่เยรูซาเล็ม แต่ว่าอีกไม่นานนั้นก็เปโตรเขาเดินทางจากเยรูซาเล็มแล้วก็เขากลับไปที่ดามัสกัส เขาอยากจะดูงานของเปาโล เขาอยากจะดูว่าเขาทำงานยังไงบ้าง เว้ยเขาเป็นสิ่งที่ดี เขาชอบกันเลย เมื่อเปโตรเข้าไปหาเปาโลนั้นแล้วก็เขาเห็นว่างานของเขาก็เป็นยังไง ก็เมื่อเขาเดินทางอยู่นั้นเขาเจอกับคนต่างชาติ และเมื่อเขาเจอกับคนต่างชาติเขากินข้าวด้วยกัน เขากำลังเป็นเพื่อนกันอยู่ เขาไม่ได้ตามประเพณีของชาวยิว แต่มีปัญหาเกิดขึ้น เปาโลนะ ก็เมื่อเขากำลังสอนคนต่างชาติเขาไม่ได้ตามประเพณีของชาวยิว เปโตรเขาไม่ได้ตามด้วยแต่มีกลุ่มหนึ่งที่มาจากประเทศมาจากเยรูซาเล็มนั้นแล้วก็เขาขึ้นมาดู เมื่อกลุ่มนั้นเขาขึ้นมาดู เปโตรเขาทำอะไรเปโตรเขาแยกตัวออก เขาแยกตัวออกนะเพราะว่าเขาอาย เขาอายเพื่อนของเขาที่มาจาก เยรูซาเล็ม เขาอายเพื่อนชาวยิวนะเพราะว่าเขาเข้าใจว่า เพื่อนของเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเขากินข้าวกับคนต่างชาติ อันนี้ผิด เขากำลังตามใจเพื่อนนั้นแต่จริงๆเขาไม่ได้ตามใจพระเจ้า เปาโลเขาอธิบายกับเปโตรว่าอันนี้ผิด ทำไมคนทำอย่างนี้ มันที่เป็นคนสองหน้าเลย คนทำอย่างนี้คนพูดอย่างนี้แต่ว่าคนแยกตัวออกแล้วก็คนทำที่จะให้เพื่อนก็สบายใจอยู่ ปัญหาคือว่าชาวยิวเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ คนเห็นนั้นในในท้องของ เยรูซาเล็มในท้องของเยรูซาเล็มนั้นอันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของดาวของดาวิด นะเขารู้ว่าเขาเป็นประเทศที่พิเศษในเมื่อเขาตาม คำพยากรณ์อยู่ ก็เขาเข้าใจว่าคำพยากรณ์พูดถึงว่าพระเมสสิยาก็จะมาจากประเทศอิสราเอล เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ภูมิใจ เมื่อเขากำลังอธิษฐานนั้นก็เขากำลังคิดว่าเขาพิเศษมากกว่าคนต่างชาติ เขาเมื่อเขาจะอธิษฐานบางครั้งเขาจะอธิษฐานว่าเออเขาขอบคุณพระเจ้าเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงเขาขอบคุณพระเจ้าเขาเป็นผู้ชายที่เป็นชาวยิวและเขาขอบคุณพระเจ้านั้นเขาไม่ได้เป็นคนต่างประเทศ ก็เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พิเศษ เป็นเรื่องจริง พระเจ้าทรงให้เขามีกฎระเบียบระบบระเบียบพิเศษ เพื่อคนที่เป็นชาวยิวโดยเฉพาะเลย เป็นเพื่อประเพณีของเขา ธรรมเนียมของเขา แต่คนต้องเข้าใจ ในขณะที่พระเจ้าทรงให้เขามีประเพณีพิเศษที่จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นเผ่าของพระเจ้าไม่ใช่หมายความว่าเขารอด ไม่ใช่เขาจะไปสวรรค์โดยเฉพาะเลย แค่มีทางเดียวไม่ว่าเขาเป็นชาวยิวหรือคนต่างประเทศที่จะไปสวรรค์ได้คือว่าโดยทางพระเยซูคริสต์ ที่ในสมัยนั้นก็เขาจะเอาลูกแกะนั้นแล้วก็เขาจะถวายลูกแกะที่เป็นเครื่องบูชา และเลือดของลูกแกะนั้นก็จะชำระ ความบาปของประเทศอิสราเอลก็เป็นปีหนึ่ง แต่ว่า ลูกแกะก็ไม่พอ พระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์ลงมาในในโลกนี้ที่จะตายบนไม้กางเขน ที่จะเป็นพระแม่บดกหรือเราเรียกว่าก็เป็นลูกแกะของพระเจ้า และการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้นก็เป็นที่ล้างบาปของมนุษย์ทุกท่านเลย แต่เมื่อเปาโลนั้นก็เมื่อเขากำลังสอนคนต่างชาติเปาโลเขากำลังอธิบายว่าแต่อันนี้เพื่อทุกคน แต่เมื่อมีเพื่อนลงมาอยู่ มาจากคริสตจักรเขาเป็นชาวยิว เปโตรเขาแยกตัวออกเลยเขาอาย อันนี้ผิด ทำไมอันนี้ผิดเลยเพราะว่าเขากำลังกลัวความคิดเห็นของมนุษย์มากกว่าเขาคิดถึงพระเจ้า บางครั้งเราพยายามที่จะตามใจเพื่อนๆของเราเราพยายามที่จะตามใจคนที่อยู่รอบๆเราเลยแต่ว่า ปัญหาคือว่าเราไม่ได้ตามใจพระเจ้า เราต้องให้พระเจ้าเขาเป็นที่หนึ่ง สิเปโตรนะเขามีอิทธิพล หลายคนก็ตามเปโตรอยู่ และเขาถามเหมือนเปโตรก็ถามอยู่เขาคิดว่าเปโตรนะเขาเป็นอัครสาวกเขาเป็นหัวหน้าของ สาวกสิบสองคนเลย เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เขาถามก็ถูกต้อง แต่เขาผิด ที่เข้าใจไหม บางครั้งเราเป็นห่วงความคิดเห็น ของคนที่อยู่รอบๆเรา เราสามารถที่จะผิดได้ ไม่ว่าเราเป็นผู้นำหรือเราเป็นเราเป็นลูกศิษย์ของใครเลยนะก็เปโตรเขาเป็นผู้นำเขาผิดเหมือนกัน เปาโลเขาถามเขาว่า คุณเป็นชาวยิวไม่ได้ตามประเพณีของชาวยิวทำไมคุณพยายามที่จะให้คนต่างประเทศที่จะตามไปด้วย เป้าหมายของเรา คือว่าที่จะตามพระเจ้าอยู่ เมื่อมีคนที่เห็นเรานั้นก็เราจะเกรงใจพระเจ้า มากกว่าเราเกรงใจมนุษย์ จริงๆเราต้องการคนที่เป็นคริสเตียนคนที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้า ที่จะตามพระเจ้าอยู่ ที่จะไม่กลัวความคิดเห็นของคนอื่น แต่ยอมที่จะตามพระเจ้าแม้ว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ เคยเห็นรูปภาพนี้ไหม อันนี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับมีปลาก็ไปทางหนึ่งแต่ว่าอีกปลาหนึ่งก็เข้าไปคนละทางทำไม เพราะว่าเราไม่ได้ตามโลก แม้ว่าทุกคนก็มาไปทางที่ผิดอยู่ เราไม่ต้องไป เพราะว่าเราตามพระเจ้าอยู่ ในขณะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องการคนที่เป็นคริสเตียนคนที่เชื่อในพระเจ้า อันนี้เรากำลังพูดถึงคุณนะ เราต้องการคน ที่จะเข้มแข็ง เราต้องการคนที่จะเป็นตัวอย่างนะแล้วก็ให้เราตามพระเจ้ามากกว่าเราให้ เราตามมนุษย์ เกรงใจพระเจ้าก่อนที่เราเกรงใจมนุษย์เลย วันนี้ในขณะที่เราอ่านในกาลาเทียบทที่สอง เราเข้าใจว่าเปโตรเขาผิด แต่ว่าเขากลับใจเสียใหม่ ในขณะที่เรากำลังทำอะไรที่ผิดเรารู้ในใจว่าของสิ่งที่เราทำไม่ให้เกียรติกับพระเจ้า เราสามารถที่จะขอโทษพระเจ้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เราต้องการคน ที่จะเป็นพยานเราต้องการคน ที่จะคุยกับเพื่อนๆเรื่องของพระเจ้า เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้คุยเรื่องของพระเจ้ากับคนอื่น เขาจะรู้จักพระเจ้าได้ไหม ก็เราตื่นเต้นแล้วก็หวังว่าเราสามารถที่จะเจอคุณอาทิตย์หน้า ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับขอพระเจ้า สวัสดีครับ